ก็สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วสำหรับเว็บโนเวลนะครับการผจญภัยต่างโลกของเวดาร่าและลามาริสเวลาได้ผ่านไปแล้วหนึ่งชั่วโมงตั้งแต่ที่ชาชาได้พาพวกเวดาร่าไปยังที่สนามทดลองเก่า ตอนนี้ทุกคนต่างก็มุ่งมั่นอยู่กับการค้นหาอุปกรณ์พวกเขาก็ยังคงถอดอุปกรณ์ป้องกันของพวกเขา เห็นได้ชัดว่าสิ่งนี้ก็เป็นเพราะว่าเวดาร่าได้ชำระล้างพื้นที่เหล่านี้ให้สะอาดยิ่งขึ้น ตอนนี้พวกเด็กๆและเวดาร่าต่างก็จ้องมองไปที่พื้นที่กองขยะและดูเหมือนว่ามันจะมีการถกเถียงกันอย่างกระตือรือร้น พวกเขาได้ตรวจสอบชิ้นส่วนที่พวกผู้ใหญ่ได้รวบรวมมาและถกเถียงกันว่าจะประกอบชิ้นส่วนเหล่านี้อย่างไรกันดีเมเลต้าเองก็ยังคงดำเนินการซ่อมแซมและดัดแปลงอุปกรณ์ทุกอย่างอย่างใจเย็นลามาริสก็มองดูเขาและก็บ่นเกี่ยวกับเส้นทางเลือกที่เธอไม่ชอบ และมันก็เป็นอย่างนี้เรื่อยไปจนตะวันตกดินจากนั้นพวกเด็กๆจึงได้ทำความสะอาดสนามทดลองเก่าและเข้านอนในที่แห่งนั้น เนื่องจากวาเลร่าได้แยกสถานที่แห่งนั้นออกมาจากบาเรีย และพวกเขาทั้งหมดก็สามารถนอนหลับได้โดยที่ไม่ต้องสวมชุดสูทป้องกันเพื่อไม่ให้สารมลพิษแทรกซึมเข้าสู่ร่างกาย แม้ว่าชุดป้องกันจะใส่สบายมากแค่ไหนคุณก็จะไม่สามารถพักผ่อนได้มากถ้าคุณต้องการที่จะนอนในท่านั่ง ดังนั้นจึงไม่ใช่แค่พวกเด็กๆเท่านั้นแต่พวกผู้ใหญ่ก็ยังคงนอนหลับสนิทราวกับว่าได้ชดเชยความเหนื่อยล้าในช่วงหลายวันที่ผ่านมา และข้างๆกันมันก็มีคนนอนไม่หลับอยู่ เวเดล่า ลามาริสและเบเลต้า ชาชาก็กำลังออกไปลาดตระเวนพื้นที่ตามปกติดังนั้นในตอนนี้จึงเหลือเพียงแค่สามคนนี้เท่านั้นที่ยังคงไม่หลับ พวกเขาเองจึงได้กระซิบกันเพื่อระวังไม่ให้คนอื่นได้ยินเสียงของพวกเขา ในตอนนั้นเวเดล่าก็พูดว่าเฮ้เฮ้แล้วความคิดนี้ล่ะ พวกเธอเองก็สามารถบีบอัด beam cannon ใส่เข้าไปในไหล่ทั้งสองข้างและศีรษะได้ แล้วหลังจากนั้นส่วนหน้าอกก็จะเปิดออกและมันก็มี beam cannon อีกอันนึง และมันก็จะไม่น่าทึ่งเหรอไม่เจ๋งเหรอ เวลล่าก็ถามออกมาด้วยความสงสัยเช่นนั้นและรามาริจึงได้ตอบว่าอาจารย์โง่เหรอคุณไม่สามารถติดตั้ง beam cannon เอาไว้ทั่วทั้งร่างกายของใครบางคนได้เครื่องยนต์ไม่สามารถส่งกำลังได้นอกจากนี้ด้วยแผ่นระบายความร้อนและท่อนำความร้อนเท่านั้นไม่มีทางที่คุณจะสามารถเก็บความเย็นเอาไว้ได้เพียงพอและการใส่ขยะมากเกินไปมันก็ไม่ทำอะไรให้ดูเจ๋งขึ้นมาเลยนะ ลามาริจึงได้แสดงความคิดเห็นในสไตล์ของเธอออกมา และในตอนนั้นเบเลต้าจึงได้พูดว่าแต่ท่านเวเลล่ามันมีเด็กคนหนึ่งได้ถามว่าคุณจะติดตั้งเครื่องยนต์สองเครื่องได้ไหมแล้วมันก็เป็นไปไม่ได้ดังนั้นอย่างน้อยที่สุดเราก็สามารถยิงปืนใหญ่ออกมาทั้งสองข้างได้ หลังจากที่เบเลต้าได้พูดเช่นนั้นเวเลล่าก็พูดว่าอืมเข้าใจแล้ว บทสนทนาของพวกเขาก็เป็นอย่างนี้เป็นต้น พวกเขาทั้งสามคนก็กำลังทดลองความคิดที่ได้รวบรวมมาจากพวกเด็กๆในระหว่างช่วงกลางวันและเห็นว่าสิ่งใดบ้างที่สามารถทำได้ ความคิดทั้งหมดของลามาเลสที่ไม่ได้พิจารณาอะไรเลยนอกจากรสนิยมส่วนตัวของเธอ และแผนปัจจุบันก็คือการจัดหาพาหนะและอาวุธใหม่ๆสำหรับชาชาและคนอื่นๆ ในขณะที่ทุกคนเองก็ยังคงหลับอยู่ และพวกวาเดล่าก็ได้สร้างยานพาหนะเสร็จสิ้นแล้ว รถโดยสารขนาดใหญ่กว่า ห้า คันที่สามารถรองรับผู้โดยสารได้กว่า สองร้อย คนต่อคัน ยานพาหนะมันได้เสร็จสิ้นอย่างเงียบๆ ในขณะนี้มันได้จอดเรียงแถวกันอยู่ และพวกเขาก็ได้รวบรวมชิ้นส่วนจากรถถังที่ถูกทำลาย และนำมันกลับมาสร้างใหม่อีกครั้ง โครงสร้างพื้นฐานมันได้ผ่านการประเมินแล้ว และตัดสินใจว่ามันจะสามารถทำงานได้ดีโดยที่ไม่ต้องทดลองขับ แม้แต่ในโลกนี้ทักษะของพวกเขาเองก็ยังคงสามารถทำงานได้ดีมาก และพวกเขาก็ยังคงได้ถอดปืนรางขนาด สองร้อย มอมอ ซึ่งมันเป็นอาวุธหลัก และมันได้ถูกปรับปรุงให้เสถียรภาพและความเร็วของยานพาหนะ ต้องขอบคุณสิ่งนั้น แม้ว่าขามันจะเหมือนกับหนอนผีเสื้อ แต่ว่าความเร็วสูงสุดของมันในตอนนี้ก็เกินกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และทั้งสามคนก็ยังคงได้คำนึงถึงความสะดวกสบาย และการขยายพื้นที่ที่ถูกนำมาใช้เพื่อที่จะทำให้ที่นั่งมันได้กว้างขวางขึ้น มีแม้กระทั่งพื้นที่ที่คุณสามารถนอนราบได้ สำหรับระยะทางที่พวกเขาสามารถเดินทางได้ อย่างไรก็ตาม พวกเขาก็ได้รับการติดตั้งเครื่องยนต์เทอร์โมนิวเคลียร์ฟิวชัน ตราบใดที่ตัวเครื่องของรถยนต์ไม่แตกสลาย มันก็จะสามารถวิ่งได้เกือบตลอดไป และพวกเขาเองก็จะไม่ต้องเดินเท้าอีกต่อไป การเดินทางมันจะง่ายมากยิ่งขึ้น เนื่องจากมันเป็นหนอนผีเสื้อ สภาพถนนที่ไม่ดีจึงไม่สำคัญอะไรกับพวกเขา และพวกเขาเองก็มั่นใจว่าจะไปถึงจุดหมายได้ในวันพรุ่งนี้เช้า และก็ยังมีชุดสูทอุปกรณ์ใหม่สำหรับชาชาและคนอื่นๆอีกด้วย นี่มันก็กำลังเป็นหัวข้อสนทนาในปัจจุบันของพวกเขา และพวกเขาก็ไม่ได้มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในความคิดเห็นของพวกเขาเลย ลามาริก็ต้องการพลังมากกว่านี้ เวเดล่าก็ได้พูดถึงความสำคัญของ สุนทรีศาสตร์มากกว่าประโยชน์การใช้สอย ส่วนบาเลต้าก็ได้พยายามที่จะให้พวกเขามารวมตัวกัน แต่ว่าความพยายามของบาเลต้านั้นก็เป็นเหมือนกับเทียนไขเล็กๆที่อยู่ในสายลมที่พัดพางมาจากทั้งสองคนอย่างสนั่น ด้วยความดื้อรั้นของทั้งสองคนนี้การถกเถียงก็ยังคงดำเนินต่อไป จริงๆแล้วทำไมเราถึงทำไม่ได้ เพื่อไม่ให้พวกมันยิงรังสีทำลายล้างออกมาจากร่างกายของพวกเขา อะไรมันไม่มีประโยชน์อะไรในเรื่องนี้ และมันก็จะโจมตีโดนคนของเราด้วย พวกเขาก็ได้ถกเถียงกัน ส่วนบาเลต้าเองก็เหนื่อยล้ากับทั้งสองคนนี้ และเริ่มที่จะรำคาญแล้ว ดังนั้นเขาจึงได้ตัดสินใจทิ้งทั้งสองคนเอาไว้อย่างนั้น และเริ่มซ่อมแซมอุปกรณ์ด้วยตัวของเขาคนเดียว อันดับแรกเลยบาเลต้าจึงได้ดึงชุดสูทที่เสียหายน้อยที่สุดออกมาและจัดการเรียงเอาไว้ และเขาจึงได้ถอดองค์ประกอบของมันในขณะที่เขาได้ทำอย่างนี้ เวโดล่าก็พูดขึ้นมาว่า อืม การได้เห็นของจริงมันจะช่วยทำให้จินตนาการได้ง่ายยิ่งขึ้น หลังจากที่เวโดล่าพูดเช่นนั้น ลามาริก็พูดว่า ถูกต้องเลยค่ะท่านอาจารย์ พอคิดดูแล้ว ชาชาก็ใช้ได้นะ ใช่ไหม จากนั้นพวกเราก็สามารถสร้างบางส่วนได้ แม้ว่าเราจะติดตั้ง beam cannon ทั้งหมดเอาไว้บนนั้น คุณก็คิดได้ว่ามันก็เป็นปืนใหญ่ของผู้บัญชาการ และฉันก็คิดว่านั่นมันก็เป็นความคิดที่ดี พอลามาเลเริ่มเห็นด้วยแล้วเวเดล่าจึงได้พูดว่าบางทีดังที่เบเลต้าได้กล่าว เราเองก็สามารถเพิ่มสองเครื่องยนต์และเพิ่มกำลังของพวกมันได้ พวกเขาก็ได้พูดกันออกมาประมาณนี้ ทั้งสองคนจึงได้หยุดการต่อสู้ และในตอนนี้ก็กำลังนั่งดูสิ่งที่เบเลต้าก็กำลังทำอยู่ แต่แล้วในตอนนั้นพวกเขาก็พูดขึ้นมาอีกว่า อืม ก่อนอื่นเราควรจะตัดสินใจว่าอาวุธหลักจะเป็นอะไรดี โอ้ ใช่เลยท่านอาจารย์ เบเลต้า เธอมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือไม่ พอได้ฟังคำถามเช่นนั้น เบเลต้าจึงได้พยักหน้า ความคิดเห็นของเบเลต้ามันก็มักจะเอนเอียงไปทางความคิดของลามาเลสที่เป็นเหมือนกับเจ้านายของเขา สาเหตุปืนใหญ่เรือยักษ์จงเจริญ ผู้ชายส่วนใหญ่ก็มีแนวโน้มที่จะทำให้ปืนใหญ่มันเป็นแบบโรแมนติก และมันก็มีเหตุผลที่ดีเช่นกันตราบใดที่คุณไม่ได้ใช้อาวุธเหล่านั้นในทางที่ผิด และมันก็เป็นอาวุธที่มีประสิทธิภาพมาก ดังนั้นเบเลต้าจึงไม่มีปัญหาอะไรกับการเพิ่มอาวุธที่ทรงพลัง อย่างที่ลามาริต้องการ และต่อมาเบเลต้าจะได้พูดว่า อย่างแรกเลยเครื่องยิงนิวตันนี่มันก็มีหมัดที่เด็ดเลยทีเดียว และมันก็ต้อง เบเลต้าเขาก็มีความสนใจในการโจมตีครั้งแรกที่ทำให้เขาได้รับบาดเจ็บได้ ดังนั้นเขาจึงได้ตัดสินใจที่จะใช้มันลงไปในชุดสูทที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่ ในตอนนั้นลามาริและเวเดล่าจึงได้พูดว่าแน่ใจเหรอ อืม ข้าเข้าใจแล้ว อย่างไรก็ตาม ในตอนนั้นเบเลต้าก็ได้ตะโกนออกมาอย่างร้อนรน ถ้าคุณได้รวบรวมแขนเพื่อสร้างอาวุธปืนใหญ่ ศัตรูก็จะรู้ทันที ว่าคุณก็กำลังทำอะไรบางอย่าง พอได้ฟังคำอธิบายของบาเลต้า เวเดล่าจึงได้พูดว่า อะ อะไรนะ ทำไมล่ะ มันก็ดูเท่มากเลยนะ หลังจากที่เวเดล่าพูดด้วยความเสียดาย ลามาริจึงได้พูดว่า อืมอืมฉันเองก็คิดว่ามันดูดีเหมือนกันนะ แต่นั่นมันก็เป็นจุดที่ดี และหลังจากที่ฟังทั้งสองคนพูดมาเช่นนั้น เบเลต้าจึงได้พูดว่า ถูกต้องในกรณีนี้ความเยือกเย็นมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับมันท่านลามาริส ลามาริสก็เชื่อในตัวของเบเลต้า เธอจึงได้พูดออกมาว่า เออ ก็ได้ งั้นถัดไป พอในเช่นนั้นเบเลต้าจึงได้พยักหน้าให้กับลามาริส และพวกเขาจึงได้ทำงานต่อไป และในระหว่างที่กำลังทำการปรับปรุงอยู่นั้น เบเลต้าจึงได้ถามว่า แล้วสำหรับอาวุธนี่มันก็อาจจะถูกสร้างขึ้นมาใหม่ในลักษณะนี้ เนื่องจากความมั่นใจว่าศัตรูก็จะไม่สามารถทำอะไรได้เมื่อมันถูกยิงออกไป ไม่ต้องใช้เวลาในการเตรียมตัวมากนัก และก็ไม่มีข้อบกพร่องที่ร้ายแรง อย่างไรก็ตามข้าเองก็มีความคิดที่ดีกว่านี้หลังจากที่เบเลต้าได้พูดเช่นนั้นเขาจึงได้เริ่มวาดแบบแปลนอาวุธลงบนพื้นในขณะที่อธิบายให้เวเดล่าและลามาริสได้ฟัง มันไม่ใช่ชุดสูทที่สวมใส่ได้ แต่มันเป็นการต่อสู้ทางกายภาพที่ถือได้ว่าเป็นร่างที่สองของพวกเขา และพวกเขาก็ยังคงมีแนวคิดในการปรับปรุงร่างกายไซบอร์กและชุดขับเคลื่อนแบบใหม่ ชุดสูทจะติดตั้งอาวุธปืนใหญ่ที่ทรงพลังสูงที่ได้รับการดัดแปลง ซึ่งมันมักจะใช้พลังงานใน Metal Body เท่านั้น และในขณะที่ไม่มีใครสามารถยิงลำแสงออกมาจากร่างกายได้ แต่ว่าความต้องการของลามาริสส่วนใหญ่มันก็สำเร็จ และหลังจากที่เห็นเบเลต้าได้ทำเช่นนั้น เวดาร่าจึงได้พูดว่า อืมอืมเวดาร่าก็ดูเบเลต้าอย่างตั้งใจ และลามาริสก็พูดต่อ น่าประทับใจมากเบเลต้า นี่ก็คือการออกแบบที่มีความหวังและความฝันทั้งหมดของฉัน ด้วยเหตุนี้ทั้งสองคนจึงได้ลืมไปแล้วว่าก็กำลังทะเลาะกันอยู่ และพวกเขาจึงได้จ้องมองไปที่แบบแปลนอยู่บนพื้น และเวเดล่าจึงได้พูดว่าเข้าใจแล้ว ชุดสูทใหม่ตัวนี้ก็เป็นที่ตั้งของเครื่องยนต์ปฏิกรณ์นิวเคลียร์ฟิวชันในหัวใจ ตั้งแต่ต้น และอันที่จริงถ้าฉันจะใช้การจัดการกับมิติเทคโนโลยีการขยายพื้นที่ มันก็สามารถปรับปรุงได้มากขึ้น แล้วก็ยังช่วยเรื่องของไฟฟ้าดับได้อีกด้วยเช่นกัน และ เวโรล่าก็ยังพูดไม่จบ ลาเมเลก็พูดว่าใช่ใช่อาวุธบีมมันก็อยู่ด้านนอก ตอนนี้มันก็มีจำนวนมาก และมันก็สามารถแลกเปลี่ยนได้ตามความต้องการ มันน่าทึ่งมากเบเลต้า หลังจากที่ได้รับคำชมมาจากทั้งสองคน เบเลต้าจึงได้พูดว่าเขาไม่คู่ควรกับคำชมอย่างสูง หลังจากนั้นพวกเขาได้พูดคุยกันว่าพวกเขาไม่สามารถทำอาวุธที่น่าสนใจกว่านี้ได้ ด้วยชิ้นส่วนที่เหลืออยู่ได้หรือไม่ และการอภิปรายจึงได้เริ่มมีความกระตือรือร้นมากยิ่งขึ้น และความซุกซนของทั้งสองคนจึงได้ถูกครอบงำ และมันส่งผลให้เกิดการปรับเปลี่ยนที่น่าตกใจที่สุด และตอนนี้แน่นอนว่าผลที่ตามมามันก็ชัดเจน และหลังจากที่พวกชาชาได้กลับมาเวดาร่าจึงได้พูดว่า แล้วชาชาเธอต้องการอันไหนล่ะ หลังจากได้ฟังคำถามเช่นนั้นชาชาจึงได้ตอบกลับมาว่าอะอะไรนี่คืออะไร พวกชาชาและคนอื่นๆได้กลับมาจากการลาดตระเวนในตอนเช้า พวกเขาก็ได้เห็นพวกแนวอาวุธชั้นยอดเยี่ยมที่ทรงพลังและดูน่ากลัวมากที่สุดอยู่เบื้องหน้าของพวกเขา และมาริก็ดูภูมิใจอย่างมากกับผลงานที่ได้สร้างขึ้นมา และมาเลต้าเองก็เต็มไปด้วยความรู้สึกของความสำเร็จ ชาชาก็มองไปไกลๆด้วยดวงตาของเธอ ตัวคามาและคนของเขาก็ยืนอยู่ที่นั่นด้วยความตกใจ ส่วนพวกเด็กๆก็มองไปที่รถเมล์และแนวอาวุธด้วยดวงตาที่เป็นประกาย ส่วนพวกผู้ใหญ่ก็เริ่มพูดคุยกันว่ารถเมล์ที่ว่านั่นมันมาได้อย่างไร เมื่อพวกเขาได้ตื่นขึ้นมา และมันก็ถูกลบออกจากความเป็นจริงมากจนพวกเขาไม่อยากจะเชื่อ เวลาล่าก็ได้มองดูปฏิกิริยาเหล่านี้และได้หัวเราะดังลั่น ย่าฮ่าเอาล่ะทุกท่าน ทุกท่านต้องขึ้นยานพาหนะเหล่านี้ เพื่อที่เราจะได้ออกเดินทางในตอนนี้ ชาชาก็หยุดยืนอยู่ที่นั่น อย่างคนโง่ได้แล้ว ตัวเธอและคามานจะต้องตัดสินใจว่าใครจะใช้อาวุธอันไหน พอเวดาร่าได้ถามมาเช่นนั้นชาชาจึงได้พูดว่า เดี๋ยวก่อน ก่อนที่พวกเราจะได้ทำอะไรของทั้งหมดนี้มันมาจากที่ไหน ในตอนนั้นเวดาร่าก็พยายามที่จะวิ่งผ่านมันราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ว่าชาชาเองก็ต้องการคำอธิบายจากเขา อย่างไรก็ตามในตอนนั้นตัวคามานก็ได้พยายามที่จะสงบสติอารมณ์ของชาชาลง คามานจึงได้พูดว่าเดี๋ยวก่อนชาชาฉันก็คิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่พวกเราจะยอมรับสิ่งต่างๆ คนเหล่านี้ไม่ธรรมดา มันเป็นสิ่งที่เป็นแค่จะต้องยอมรับมันเท่านั้นและใช้อาวุธเหล่านี้ คามานได้แสดงให้เห็นถึงการปรับตัวที่น่าประหลาดใจ คามานก็ได้ตัดสินใจที่จะยอมรับอาวุธใหม่เหล่านี้ตามความเป็นจริง ตัวของชามานและเรนโดก็ได้ติดตามของคามานไป ในตอนนั้นพวกเขาก็พูดว่าท่านเวลาล่าสิ่งเหล่านี้มันใช้อย่างไร ชามาก็ถามออกมาเช่นนั้นและต่อด้วยเรนโด คุณชามาสิ่งเหล่านี้มันก็เกิดขึ้นมาเป็นความสามารถพิเศษของฉันเอง และปล่อยให้ฉันจัดการ พอเรนโดได้พูดเช่นนั้น ชามาก็พูดว่า เออเรนโด ฉันเองก็จะปล่อยให้คุณจัดการแล้ว ส่วนท่านเวลล่าขอบคุณมากนะ ในตอนนี้พวกเราก็สามารถเดินทางได้อย่างปลอดภัย พวกเขาทั้งหมดได้ตั้งรกรากของพวกเขาอย่างรวดเร็ว พวกเขาได้ตัดสินใจว่ามันจะเสียเวลาเปล่าไปกับการแสดงออกของอาการมึนงง และก็จะดีกว่าถ้าพวกเขาได้ใช้ชีวิตด้วยความคิดบวก และในระหว่างที่ทุกคนได้ตัดสินใจได้แล้ว ชาชาก็คิดในใจว่า เฮ้เฮ้เหลือแค่ฉันแค่คนเดียว ชาชาเองก็อยากจะร้องไห้กับความเป็นจริงในตอนนี้ อย่างไรก็ตามก็ไม่มีใครสนใจในตัวเธอในตอนนี้ ดังนั้นเธอจึงได้ขึ้นรถเมล์ตามคนอื่นๆไป และเวลาล่าจึงได้ถามอีกว่า แล้วชาชาเธอพร้อมที่จะโอนย้ายสมองของเธอไปยังชุดเครื่องใหม่หรือไม่ ตามที่เราได้คาดการณ์เอาไว้ตัวของเธอและคามานก็เหมาะสมที่สุดสำหรับชุดสูทการต่อสู้ทางกายภาพนี้ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ เวลาล่าก็ได้กล่าวออกมาเช่นนั้น เบเลต้าและรามาริสเองก็กำลังทำงานให้กับตัวของคามาน รถเมล์คันหนึ่งมันมีโรงงานอยู่ชั้นสอง ซึ่งมันก็ทำหน้าที่เปลี่ยนที่เก็บอาวุธด้วย มันเป็นไปได้ที่จะดำเนินการอย่างง่ายดายที่นั่น ชาชาเองก็พูดอะไรไม่ได้อีกต่อไป อย่างที่คามานได้พูด มันไม่มีประโยชน์อะไรที่จะจะต้องทนทุกข์อยู่กับสิ่งที่เวลาล่าและคนอื่นๆพูด ในตอนนั้นชาชาจึงได้พูดออกมาว่า ฉันตกลง ฉันจะทำมัน ฉันเองก็ไม่อยากที่จะสูญเสียสหายของฉันไปมากกว่านี้แล้ว ชาชาก็ได้พูดหลังจากที่ได้ตัดสินใจได้ในที่สุด และการดำเนินการของคามานก็ได้เสร็จสิ้นภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง และชาชาเองก็กำลังดำเนินการในครั้งต่อไป เนื่องจากพวกเขาเองก็ต้องการเพียงแค่การถ่ายโอนสมองเข้าไปในแคปซูลที่ปรับแต่งตัวขึ้นมาใหม่ มันจึงเป็นการละเล่นของเด็กๆที่รามาเลสและตัวเบเลต้าที่ต้องการจะแสดงความสามารถเท่านั้น ดังนั้นการดำเนินการของจาชาก็ได้เสร็จสิ้นลง และคนของคามานเองก็ได้รับการดัดแปลงเช่นเดียวกัน และเช่นนั้นจาชาคามานและคนของเขาจึงได้รับพลังใหม่ในการต่อสู้ ก็สำหรับตอนนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า